ปารีสแซงต์แชร์แมงเศรษฐีแดนน้ำหอมเดินแผนเหนือเมฆเมื่อเตรียมเสนอค่าเหนื่อยให้กับพอล ป็อกบา มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสชนิดสาแก่ใจ 510,000 ปอนด์หรือ 21 ล้าน4แสนบาทต่อสัปดาห์เพื่อโน้มน้าวให้เจ้าตัวเลือกย้ายมาเข้าสู่ถิ่นพาร์คเดอะแพรงหลังหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์หน้าตามการรายงานจาก Independent สื่อดังของอังกฤษ PSGอยากได้ป๊อกบาไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ทว่าต้องยั้งใจเอาไว้ก่อนหลังใช้เงินมหาศาลในการคว้าเลโอเนลเมสซี่ที่จำใจแยกทางกับบาร์เซโลนาหลังต่อสัญญาไม่สำเร็จนั้นเพื่อมาสวมยูนิฟอร์มสีน้ำเงินแดง อย่างไรก็ตามจากการที่ชายป๊อกยังเล่นองค์ไม่ยอมต่อสัญญาใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขณะที่ของเดิมเหลืออยู่จนถึงซัมเมอร์หน้าเท่านั้นทำให้ PSG ยังคงมีความหวังที่จะได้ตัวดาวเตะวัย 28 ไปเชยชมแบบไร้ค่าตัว และเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดรวมถึงกันท่าคู่แข่งอย่างเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาไปในตัวด้วยพวกเขาจึงเตรียมยื่นข้อเสนอที่มีค่าเหนื่อยกว่าครึ่งล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับมิดฟิลด์เฟรนช์แมนรับไปพิจารณาดังกล่าว แกรี่ เนวิลอดีตปากหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจว่าพอล ป็อกบาจะอำลาสโมสรในซัมเมอร์หน้าโดยมีจุดหมายที่เรอัลมาดริดหรือปารีสแซงต์แชร์แมง สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสเปิดตัวเกมแรกของฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการทำเสียแอสซิสต์นำผีแดงถล่มลีดยูไนเต็ด 5-1 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดท่ามกลางความกังวลของแฟนผีเนื่องจากเจ้าตัวเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวและดูไม่มีความคืบหน้าในการต่อสัญญาใหม่ แกรี่ เนวิลเชื่อว่าสุดท้ายพอล ป็อกบาจะอำลาทีมไปหลังจบฤดูกาลนี้โดยเชื่อว่าจุดหมายปลายทางจะเป็นราชันชุดขาวหรือไม่ก็ PSG แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการฤดูกาลที่โดดเด่นจากพอล ป็อกบาเพราะเขากำลังจะย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์หน้า ผมคิดว่าเขาจะสนุกกับแมนยูชุดใหม่นี้แต่ผมคิดว่าเขามีความทะเยอทะยานที่จะไปเล่นที่อื่นเอเย่นของเขาบอกเราแบบนั้น ผมคิดว่าตอนนี้เขาคงคิดอยู่ในใจว่าฉันชอบทีมนี้แต่ฉันต้องการไปเรอัลมาดริดหรือปารีส หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันตกเป็นข่าวเตรียมเดินหน้าคว้าตัวเคลียนเอ็มบัปเป้ดาวยิงฝรั่งเศสของ PSG ให้มาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าจากการรายงานของทรานเฟอร์วินโด เป็นที่เข้าใจกันว่าเอ็มบัปเป้เหลือสัญญาในชายคาพาร์คเดอะแพงจนถึงแค่สิ้นสุดฤดูกาลหน้าเท่านั้นนั่นทำให้ตัวเขามีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรในยุโรปรวมถึงหงส์แดงลิเวอร์พูลที่อยากได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมและที่สำคัญแข้งวัย 22 ปีเคยออกมาบอกว่าตัวเขาอยากย้ายไปร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปในสักวัน แต่ทว่าหงแดงอาจจะต้องพบกับความผิดหวัง เนื่องจากเรอัลมาดริดที่มีคาร์โล อันเชลอตตินายใหญ่ชาวอิตาลีก็มีข่าวว่าพร้อมยื่นข้อเสนอคว้าตัวเอ็มบัปเป้ในช่วงท้ายตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ได้สำเร็จ โดยมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเหมือนกัน เพราะสโมสรต้นสังกัดของนักเตะอาจไม่เต็มใจนัก ที่จะเสียแข้งรายนี้ออกจากทีมแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์หน้า สื่อต่างประเทศรายงานว่าตอนนี้ทีมอย่างเชลซี แมนยู และแมนซิตี้กำลังเดินหน้าในการไล่ล่าลายเซ็นของ ปาเป้ มาทาซากองกลางวัย 18 ปีของเมสมาร่วมทีม ตามรายงานจากเดลี่เมล สำหรับปาเป้ซาถือว่าแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวกับเมสในการลุยบอลลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา หลังจากตัวลงสนามให้ทีมไปกว่า 25 นัดในทุกรายการและทำไป 4 ประตู โดยกองกลางวัย 18 ปีได้รับการยกย่องอย่างมากในลีกเอิง ว่าเป็นมิดฟิลด์ที่เล่นเกมรับได้อย่างโดดเด่น คุมแผงกองกลางได้อย่างยอดเยี่ยม จนทำให้เขาได้รับความสนใจจากบรรดาทีมใหญ่ทั่วยุโรป ทั้งนี้นอกจากแมนยู เชลซี และแมนซิตี้แล้ว เขายังตกเป็นเป้าหมายของทีมใหญ่อีกหลายทีมจากลีกใหญ่และลีกรองทั่วยุโรปอีกด้วย ปกติเวลานักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ขายเสื้อแข่งได้มหาศาล สโมสรก็จะได้ส่วนแบ่งจากยอดขายตามสัญญาที่ทำเอาไว้กับสปอนเซอร์แต่ละเจ้า แต่ไม่ใช่กับ PSG ยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศส ที่มีรายงานว่าพวกเขาไม่ได้ส่วนแบ่งยอดขายเสื้อของเมสซี่แม้แต่แดงเดียว การปรากฏตัวของเมสซี่ในฐานะแข้งคนใหม่ของปารีสแซงต์แชร์แมงสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ยอดเยี่ยมให้กับโค้ชทีมมหาเศรษฐีลีกเอิงที่เห็นชัดก็คือเสื้อแข่งหมายเลข 30 ของเจ้าตัวที่ผลิตโดยไนกี้วางขายไม่กี่วันก็หมดเกลี้ยงกว่า 150,000 ตัว จนผู้ผลิตต้องเร่งสกรีนเสื้อล็อตใหม่ออกมาขายอีกรอบในเดือนตุลา คนภายนอกอาจมองกันว่าบอร์ดบริหาร PSG น่าจะยิ้มหน้าชื่นตาบานจากยอดขายเสื้อของแข้งบอลลงดอร์ 6 สมัย ที่ออเดอร์กันถล่มทลาย ราคาตัวละ 82.95 ปอนด์หรือประมาณ 3,830 บาทสำหรับเสื้อปกติ และเกรด player ตัวละ 117.95 ปอนด์หรือประมาณ 5,440 บาท เดิมทีนั้นการมีแบรนด์กีฬาเข้ามาสนับสนุนเสื้อแข่ง จะมีสัญญาระหว่างผู้ผลิตกับทีมฟุตบอลที่ระบุว่าจะต้องแบ่งยอดขายกัน 7% หรือตามแต่ทั้งสองฝ่ายจะตกลงกันได้ ซึ่งความจริง PSG ก็น่าจะได้ส่วนแบ่งเสื้อยอดขายจากไนกี้ตรงนี้ด้วย อย่างไรก็ตามความจริงหาเป็นเช่นนั้น PSG เซ็นสัญญากับไนกี้แบรนด์ระดับโลกในฐานะสปอนเซอร์ชุดแข่งเมื่อปี 2019 ซึ่งได้เงินสนับสนุนปีละ 80 ล้านยูโร หรือ 3,150 ล้านบาทถึงปี 2032 แต่ทว่าข้อตกลงคือยอดขายเสื้อทั้งหมด เช่นเสื้อของเนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ หรือคนอื่นจะเข้ากระเป๋าไนกี้ฝ่ายเดียว นั่นเท่ากับว่ายอดขายเสื้อของยอดนักเตะชาวอาร์เจนตินล็อตแรกกว่า 150,000 ตัวไนกี้รับทรัพย์ไปเต็มๆจนมีข่าวล่ำลือว่า PSG อาจจะขอเจรจากับไนกี้เพื่อขอเปลี่ยนแปลงเรื่องสัญญาใหม่ให้พวกเขาได้รายรับจากยอดขายเสื้อเมสซี่บ้าง แม้ว่า PSG จะมีรายได้จากสปอนเซอร์ที่แห่แหนเข้ามาเพราะการปรากฏตัวของเมสซี่รวมถึงตั๋วเข้าชมที่ปาร์คเดอแปรงแต่ก็น่าจะขายดีถล่มทลายเพราะแฟนบอลเข้าสนามได้แล้วและอยากดูลีลาของเมสซี่กันทั้งนั้น และพวกเขาก็มองว่าถ้าได้รับยอดส่วนแบ่งเสื้อเข้ามาอีกก็น่าจะส่งเสริมให้สถานะทางการเงินของทีมดีขึ้นอีกทาง ดังนั้นต้องรอดูว่าไนกี้กับ PSG จะสามารถเจรจาเรื่องนี้ได้อย่างลงตัวหรือไม่ เกิดเหตุการณ์น่าตกใจในเกมที่บอกโดเจอกับมาร์เซย์หลังจากซามูเอลกาลูแข้งฝ่ายแรกเป็นลมไปดื้อๆหลังเตะไปเพียง5นาที ยังดีที่สุดท้ายไม่เป็นอะไรมาก ซามูเอลกาลูปีกชาวไนจีเรียของบอกโดเป็นลมไปดื้อๆในระหว่างเกมลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ต้นสังกัดของเขาออกไปเยือนโอลิมปิกมาร์เซย์ที่สตาร์เวโรโดมเมื่อวันอาทิตย์ที่15สิงหาคมที่ผ่านมา ช่วงนาทีที่5ของการแข่งขันมาร์เซย์ได้ลูกฟรีคิกในระยะหวังผลจนทำให้นักเตะบอกโดหลายคนเข้ามาตั้งกำแพงเพื่อป้องกันลูกยิงโดยกาลูก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่จู่ๆเขาก็ลงไปนอนกับพื้นพร้อมพูดบางอย่างกับเพื่อนร่วมทีมจากนั้นก็หมดสติไป ภาพดังกล่าวทำเอานักเตะบอกโดและมาร์เซย์ตกใจกันมากๆจนไปดูอาการของเขาแล้วเรียกทีมแพทย์ลงมาในสนามโดยนักเตะทั้งสองทีมยังยืนล้อมกอดกันในตอนที่แพทย์ดูอาการกาลูสุดท้ายเจ้าตัวก็ได้สติและลุกขึ้นมาเดินออกจากสนามได้แถมยังกลับมาเล่นได้พักหนึ่งอีกด้วยก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงนาทีที่13ซึ่งนัดดังกล่าวจบลงด้วยการเสมอกัน 2-2 เป็นที่เชื่อกันว่ากาลูเป็นลมเพราะความร้อนหลังจากวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอุณหภูมิมาร์เซย์อยู่ที่ 25 องศาซึ่งถือว่าสูงพอสมควรสำหรับคนที่นั่นโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาประเด็นที่นักเตะเป็นลมคาสนามได้รับความสนใจอย่างมากหลังคริสเตียน อีริกเซนเคยสลบในเกมยูโร 2020 มาแล้ว เดียโก้ คอสตากองหน้าตัวเก๋าเซ็นสัญญาย้ายกลับไปเล่นในลีกบราซิลกับสโมสรแอตเลติโกมิไนโรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คอสตาไร้สังกัดมานับตั้งแต่แยกทางกับแอตเลติโกมาดริดเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว นับเป็นการยุติสัญญาก่อนหมดสัญญากับทีมดังลาลิก้าเป็นระยะเวลา 6 เดือน อย่างไรก็ตามศูนย์หน้าวัย 32 ปีไม่สามารถหาต้นสังกัดใหม่ได้เลยนานถึง 8 เดือน ล่าสุดแอตเลติโกมิไนโรยืนยันการเซ็นสัญญากับคอสตาเป็นที่เรียบร้อยโดยสัญญาที่มีระยะเวลาไปจนถึงเดือนธันวาปี 2022 หลังตกลงรายละเอียดส่วนตัวกันได้เชื่อว่าค่าเหนื่อยจะอยู่ที่ 40,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ สำหรับคอสตาประสบความสำเร็จใน 2 ช่วงเวลากับแอตเลติโกมาดริดคว้าแชมป์ลาลิก้าฤดูกาล 2013-2014 และ 2020-2021 ขณะที่อยู่กับเชลซีก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัยในฤดูกาล 2014-2015 และ 2016-2017 ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังเปิดเผยว่าสเปอร์ติดต่อกายารีเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนายอีตาน นันเดสกองกลางมาร่วมทีม นักเตะวัย 25 ปีกลายเป็นข้อพิพาทกับแฟนบอลหลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวบอกกับสื่อว่าจะสามารถย้ายทีมได้ในซัมเมอร์นี้โดยมีอินเตอร์มิลานที่เป็นประเด็นทำเอาเจ้าตัวต้องออกมาขอโทษสโมสรและแฟนบอล จากรายงานของโรมาโน่เปิดเผยว่าไก่เดือยทองได้ติดต่อไปหากายารีเพื่อหารือเกี่ยวกับการย้ายทีมของมิดฟิลด์รายนี้แต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ คาดว่านานเดสมีค่าฉีกสัญญา 36 ล้านยูโรในสัญญาฉบับปัจจุบันที่มีกับทีมจนถึงปี 2024